สวัสดีครับแฟนมวย เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยช่อง ททบ ห้า ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนิน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรพร้อมทีมงานก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งทัพหลวงเมืองชุมแพหรือว่าฟ้าอุทัยน้อยแดงรถดีเจอกับไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่างหรือว่าไก่ชน กอศักดิ์ลำพูนเดิมนั่นเองนะครับที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ คู่ที่สองพรนำโชคสอภูมิพัฒน์เจอกับเพชรบางโถง สอเดชพันธ์ ที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ คู่ที่สามจอมโหดสิทธิ์เจการหรือว่าจอมโหดจอพัทยา เจอกับดิโอนาต้าสอเดชพันธ์หรือว่าดิโอนาต้ามาร็อกยิม ที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ ส่วนคู่เอกมหาสมุทรรองแปะสำนักบกชลบุรีเจอกับโรบินฮูด เอฟ เอ กรุ๊ปหรือว่าเพชรท่าเรืออกิจเกษม ที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์เท่ากันครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ทั้งสี่คู่ นะครับหมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง ทัพหลวงเมืองชุมแพ เจอไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่างหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ มุมแดงทัพหลวงนี้ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาศอกฟันอันตรายเหลี่ยมเชิงดีเก๋าเกมตั้งรับจับทางรอโต้รอบวก แต่ว่าก็ ชกชกหยุดหยุด นะครับฟอร์มสามข้างหลังก็มี ชนะน็อกยกสองพยัคฆ์ขาวสอบุญยลักษณ์ ที่ตะวันนาบางกะปิชนะน็อกยกหนึ่ง ไซอิ๋วปอสันติที่ราชดำเนินเมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมปีหกหก แล้วก็หยุดไปประมาณสามเดือนกว่าๆล่าสุดก็กลับมาชกชนะน็อกยกสอง เพชรเจริญชัยนายกเอท่าสาราที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อ สาม กุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดที่ผ่านมา ส่วนน้ำเงินไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่างนี่ก็ประเภทไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวา บูดุดัน บอดใหญ่ปลายแรงนะครับ ประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับ เคยเป็นดาวช่องเจ็ดระยะหนึ่งนะครับแต่ช่วงหลังก็ ไปรับราชการทหาร ก็เลยหยุดไประยะหนึ่งล่าสุดก็กลับมาชกในการวันลุมพินี ก็ชนะคะแนนจอมเผด็จ นุปราณบุรีนะครับจอมเผด็จนุปราณบุรีที่วันลุมพินีเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาครับ สำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็น แดงทัพหลวงเมืองชุมแพจากขอนแก่นตั้งรับจับทางเราโต้เราบวกเหลี่ยมเชิงดี ได้สูงได้ลอย ส่วนน้ำเงินไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่าง นี่อายุ ยี่สิบสาม จากแม่ฮ่องสอน พันดุเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันนะครับต้นๆนี้มีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อน สำหรับส่วนตัวผมมองว่า น้ำเงินไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่างจะอาศัยท่าทรหด แล้วก็อาวุธที่หนักแรงกว่าเดินบทเดินเบียดเร่งเครื่องแซงเอาชนะทัพหลวงได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่างเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ต่อกันที่คู่ที่สองเลยครับพรนำโชคสภูมิพัฒน์ เจอกับเพชรบางโทงสเดชพันธ์ที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ พรนำโชคนี่ก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวขาแหลมแทงเจ็บเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันตลอดปอใหญ่ปลายแรง ห้าไฟล่าสุดชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีชนะน็อกยกสามชนะศึก รถสวยจ่าเจตสายพริ้วที่ราชดำเนิน แพ้คะแนนดำเดือดตีเจริญเมืองที่ราชดำเนิน ล่าสุดชนะน็อกยกสอง ฮัตซานเฟมิลี่มวยไทยที่เวทีราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินเพชรบางโถงนี่สอเดชพันธ์ประเภทไฟเตอร์เขาอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตี มีลูกฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรงกล้าและกล้าลุย ห้าไฟล่าสุดชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยกสองเพชรรุ่งชัยสิทธิ์ผู้ใหญ่เตี้ยที่ตะวันนาบางกะปิ ชนะคะแนนเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยที่ตะวันนาบางกะปิ ล่าสุดก็ชนะน็อกยกสี่ชนะศึกรถสวยจ่าเจตสายพริ้วที่เวทีราชดำเนินครับ สำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็น แดงพรนำโชคสภูมิพัฒน์อายุสิบเก้าจากนครศรีธรรมราช เข่าเปิดเกมได้สูงได้ลอย ส่วนน้ำเงินเพชรบางโถงนี่ก็อายุสิบเจ็ดรุ่นน้องจากสงขลานะครับ เสียเปรียบรูปร่างนิดนึงแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆได้มากกว่าหนึ่งโลนะครับ ทั้งคู่นี่เป็นมวยเข่าปั้มรัดฟัดตีแพ้ชนะวัดกันที่พละกำลัง ส่วนตัวผมมองว่าน้ำเงินเพชรบางโถงสเดชพันธ์ธาตุทรหดและหัวใจดวงโตกว่า จะเบียดเอาชนะพรนำโชคสภูมิพัฒน์ได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินเพชรบางโถงสเดชพันธ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ หนึ่งดาวครับ ไปต่อคู่ที่สามครับ ซึ่งเป็นรองคู่เอกประจำวันนี้จอมโหดสิทธิ์เจการ หรือว่าจอมโหดจอพัทยาเดิม เจอกับดิโอนาต้าสอเดชพันธ์ หรือว่าดิโอนาต้ามาร็อกยิมนะครับ มาดูที่มุมแดงครับ จอมโหด ไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัด ปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันตลอดปอดใหญ่ไปแรงกล้าแลกกล้าลุย ห้าไฟล่าสุดชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่ง สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปตะพงที่วันลุมพินี แพ้นอกยกหนึ่งแก่นเหล็ก สอโชคมีชัยที่วันลุมพินี ล่าสุด ชนะคะแนนทหารเอกนายกเอท่าสลาที่ วิธีสยามอ้อมน้อยครับ ส่วนน้ำเงินดิโอนาต้าสอเดชพันธ์ ครับฝีมือครับครบเครื่องดักศาสตร์แข้งต่อยหมัดแรงอาวุธหนักทุกลูกนะครับแต่ระยะหลังนี่หยุดไปประมาณ เจ็ดเดือนกว่าๆนะครับ ห้าไฟล่าสุดก็ชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังก็มีชนะน็อกยกสามแมมมอสสอสละชีพที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยที่ตะวันนาบางกะปิ ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนน อำนวยเดชววันทวีที่ตะวันนาบางกะปิครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็น แดงจอมโหดสิทธิ์เจการในอายุสิบแปดจากสุรินทร์นะครับเป็นรุ่นน้องถึงหกปีเป็นมวยขวาบูดุดันปั๊มรัดฟัดตี ส่วนน้ำเงินดิโอนาต้าสอเดชพันธ์ในอายุยี่สิบสี่จากบราซิลนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับ เตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรงกระดูกการผ่านมวยก็ไม่เป็นรองนะครับ ต้นๆนี่เตะขาต่อยหมัดมีรุ่นนับรุ่นน็อกก่อน แต่ว่าปลายๆผมมองว่าแดงจอมโหดจะอาศัยรูปร่างที่ได้สูงได้ลอยเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะดิโอนาต้าได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงครับจอมโหดสิทธิ์เจการเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ มาถึงคู่เอกครับคู่ที่สี่ของรายการมหาสมุทรรองแปะสำนักบกชลบุรี เจอกับโรบินฮูด เอฟ เอ Group ที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่ากันครับ มุมแดงมหาสมุทรนี่ก็รูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีมีลูกฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์มสดขึ้นมาครับ ห้าไฟล่าสุดนี่ก็ชนะสี่แพ้หนึ่ง สามครั้งหลังก็มีแพ้นอกยกสองอภิเดชเฟียสปทุมที่ช่องเจ็ด ชนะคะแนนเควินมาติเนส ที่รายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน ล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรก้าอินไฟสไตล์ที่เวทีราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินโรบินฮูด เอฟ เอ Group หรือว่าเพชรท่าเรือออกกิจเกษมนี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านตั้งรับจับทางโรโต้รอบวก เก๋าเกมครับ ห้าไฟล่าสุดชนะสองแพ้สาม สามข้างหลังก็มีแพ้น็อกยกสี่ อัตชัยกีฬาสปอร์เอ่อกีฬาสปอร์ตที่ราชดำเนิน แล้วก็แพ้คะแนนพยัคฆ์อุดรอัจฉริยะประดิษฐ์ที่ช่องเจ็ด ล่าสุดแจ้งเกิดไว้ชนะน็อกยกสองเวนอมลักกี้บันเทิงที่ช่องเจ็ดสีครับ ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ก็ต้องบอกว่าสดเจอเก๋านอกกับในซ้ายกับขวา แดงมหาสมุทร รองแปะสำนักบกชลบุรีนะครับอายุยี่สิบสอง รุ่นน้องจากบุรีรัมย์ได้สูงได้ลอยน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าสองโล ถ้าจะบอกว่าเป็นเจ้าถิ่นก็คงไม่ผิดนะครับเพราะว่าเขา ก็คือเจ้าของแชมป์ปูนเสือตัวที่สิบเก้านั่นเองนะครับ ส่วนโรบินฮูด เอฟ เอ Group นี่อายุยี่สิบสี่รุ่นพี่จากจังหวัดระนอง กระดูกการผ่านมวยใกล้เคียงกันครับต้นต้นโรบินฮูด เหลี่ยมมวยวงนอกดีกว่า น่าจะออกนำไปก่อน แต่ปลายๆผมมองว่าแดงมหาสมุทรจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวได้สูงได้ลอย เดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะโรบินฮูดได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงครับมหาสมุทรรองแปะสำนักบกชลบุรี เป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ทั้งสี่คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับไปกันครับ สรุปมวยรักมวยชอบศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ประจำอาทิตย์นี้ คู่ที่หนึ่งผมให้น้ำเงินครับไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่างเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว หนักแรงธาตุทรหดดี คู่ที่สองก็ให้น้ำเงินครับ เพชรบางโถงสอเดชพันธ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว เข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่สามให้แดงครับจอมโหดสิทธิ์เจการเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่เข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่สี่แดงครับมหาสมุทรรองแปะสำนักบกชลบุรีเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว เจ้าบ้านเข่าแรงแซงปลายปลายครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอบคุณครับโชคดีครับสวัสดีครับ